สวัสดีค่ะนิกกี้นะคะ ตอนนี้เราเห็นคนเนี้ยเขากำลังคุ้ยขยะกินเนี่ยคุ้ยในขยะเนี่ยเขาไม่มีของกินอ่ะนิกกี้ก็เลยจอดรถนะคะ แล้วก็แอบมาให้เงินดีกว่า คุ้ยอะไรในขยะของกินเหรอ อ่ะให้ตังค์ซื้อข้าวกินนะ ทำไมต้อง
หิวเป็นร่าง
หิวข้าวเหรอ
เป็นร่างลูกดี เป็นร่างอยู่ลูกดี อ๋อ
อันนี้คุ้ยในขยะกินเหรอ อ๋อไอเอาซื้อข้าวนะ บอกให้
อ๋อ
อ่ะแป๊บ
บ๊ายบาย
กันก่อนคุยรถ ประเด็นก็คือว่าเมื่อกี้กี้อ่ะคือขับรถอยู่ใช่ปะเห็นเขากำลังคุ้ยของในขยะใส่ปากใหญ่เลยอ่ะคือ ขวดน้ำที่มันอะไรเงี้ยคือรถมันติดไงกี้ก็เลยแอบมองกระช่วงอะไรเงี้ยคือเขาเอาน้ำที่มันแบบเหมือนกินแล้วอะมากินแล้วก็พวกของกินที่มันอยู่ในถุงนะถุงขยะกิน
ค่ะ
ใหญ่เลยน่าสงสารมากเลยก็เลยตัดสินใจจอดรถแบบโดนบีบแตรด้วยนะคะแล้วก็ลงไปเอาเงินให้เขาสี่ร้อยพอไหมอะช่วง
พอค่ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อยแวะมาดูไหม
เออ แล้ว เนาะถือว่าเราก็ทำบุญแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เอาบุญไปฝากทุกคนนะ บ๊ายบาย